สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนทุกทุกท่านนะครับ มือกล้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศด้านหน้านะครับ ทางเข้า ทางเข้าเอ่อลานคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงนะครับ ที่บ้านโคกสีนะครับ คนหลายมื้อนี้พี่น้องนะครับเบิ่งแต่ที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถพูนเป็นกิโลเลยพี่น้อง เป็นกิโลเลยมื้อนี้นะครับ นี่ คือสถานที่มันเอื้อเฟื้อมันเล่นในชานเมืองในเมืองน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่เบิ่งทีละรถจอดพูนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตำบลโคกสี ผมไปฝากในนี่ละสี่สิบบาทนะครับ เกือบเต็มแล้วพี่น้องบ่มีแล้วบ่มีแล้วถอยออกมาแล้วนี่ เต็มเบิดเลยรอบรอบอบตเต็มเบิดเลยข้างในนะครับนี่นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นคิดสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็อ้อมมาเป็นกิโลละพี่น้องนะครับขั้นไปทั้งพุ่นนะครับขั้นไปทั้งพุ่นนะครับพุ่นนะยาวไปเลยนะครับ ยาวไปเป็นกิโลละเนาะนะครับ เป็นจังไดนะครับ
รถหลายคักรถหลาย
รถหลายคักคนก็หลายอ้ายมื้อนี้
หลาย
ถึงมาบ่โอ้อันเบิ่งรถอยู่นี่เนาะผมบ่ทันได้จ่ายเงินเด้อเดี๋ยวผมสิกดเงินมาให้ว่าสิโอนให้น้องเพิ่นว่าเอาเงินสดสาเดี๋ยวผมสิโอนกดเงินมาให้สี่สิบบาท
แม่น
อันอุ้ยคนโคกสีคักหลายคักหลาย
คักหลายคักหลาย
อันโดนๆได้เบิ่ง
อืม
คอนเสิร์ตใหญ่ๆจังซี่เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับโอ้ย
<laughs> อุ้ยวัฒนายแล้วดีใจ
อยู่นำถนนก็เต็มรถอะ
เต็มเต็มแล้วแม่นบอกข้างในอบตเต็มแล้วมันมีหมองจอดแล้ว
สิเต็มแล้วครับบุญอยู่ข้างหลังเดินข้างหลังอยู่
แม่นผมไปจอดหลังสุดเลยเด้อนะ
แม่น
ผมไปจอดมองจอดรถนายกบ่ <laughs> มีหลังคาพร้อม <laughs> ไปสิพาไปเบิ่งด้านหน้าเวทีพี่น้องนะครับ <laughs> คนหลายคนหลายดีใจนะครับว่าแต่เห็นคนหลายเราดีใจโลดนะครับ อันพ่อเอกเราหาหม่องอัพคลิปบ่ได้นะครับ นี่ พอดีเห็นกันพอดีผมเพิ่งไปเอาสายชาร์จเอาแบตมา เห็นพ่อเอกพอดีพ่อเอกของหาหมองหาหาที่อัพคลิปพอดีนะครับ พอดีผมมาขอ ไวไฟ ของทางร้านเพิ่นไว้นะครับเพิ่นเพิ่นให้ใช้นำนะครับ ก็เลยเอารหัสให้พ่อเอกเพิ่นว่าถ่ายแต่บักดนนึงแล้วยังเอียบอัพบ่ได้เนาะ <laughs> พ่อเอกแอบอัพคลิปอยู่นะ <laughs> ไปไปสิพาไปเบิ่งข้างในนะครับ ตลกสิเล่นแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตลกนำกัน ผมถ่ายช่วงหัวค่ำลางเพลงมันก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ ลงได้บ่แต่คลิปเองนะครับก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีก่อนเข้าไปข้างในแนวนี้นะครับ นี่ คนหลายคนหลายพูนนะที่จอดรถ มันสิบ่สังกะสีแตกซะบ่พี่น้องมื้อนี้ ขอนแก่นเมืองหมอลำเด้นะครับ แล้วก็ซุมื้อนี่มีลำเกือบซุมื้อนะครับบริเวณ ในรอบๆตัวเมืองขอนแก่นนะครับ มีเกือบทุกคณะเกือบซุมื้อนะครับ มื้อเว้นมื้อก็ได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่ามาแรงเติบเลยนะครับคือ คันสถานที่มันอำนวยนะพี่น้อง คันบ่จัดในป่าจนเกินไปหรือว่า บ่จัดในที่มันมันอับคนเกินไปนี่มันก็ บ่เหนือบากกว่าแรงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงดอกนะครับ ข้างในนั้นหม่องจอดรถเต็มเบิดเลยครับข้างหลังคุณน่ะ ครับ พูนพูนพูนเป็นกิโล ผมจอดรถอยู่นี่ล่ะเมื่อกี้นี่ ครับจอดรถอยู่นี่ละผมไปอ้อมพูนกลับไปที่พักนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันสิม่วนแต่เว้นแล้วนะครับอยู่โคกสีนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้นะครับ เปิดคนบ่ทันเข้า คือมากระดอกกระเดียครับพี่น้อง ปาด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  คือมาคากแต่คน ข้างในเข้าไปหลายแล้วได้พี่น้อง แต่ยังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ยังทยอยกันมาเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ หลากหลาย มันต้องแนวนี้ล่ะมันจังสิม่วนพี่น้อง หาหม่องมันได้หาสถานที่ที่มันได้ สวัสดีครับเอ้ยมาเพิ่งมาใช่ไหมนี่
อืม
เพิ่งมาใช่ไหมนี่
แม่น
<laughs> เฮ้ย
เอาเอาของไว้โรงครัวกัน
เห็น ที่ไปใส่นี่
ไปเอาของมาให้โรงครัว
โอ้เอาเอาครับ ถามว่าเพิ่งมากับหัว พ่ออาชีตานะครับ เบิ่ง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  คนข้างนอกยังหลายพี่น้องกำลังมานะครับนี่ หลายแห้งอ้าวเร็วเร็วเร็วฟ้าวเข้าฟ้าวเข้าเด้อตลกสิออกแล้วเด้อฟ้าวเข้าเด้อ เบิ่งแต่ละคน คุณน่ะผู้จัดยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่คนหลายโอ้ยสวัสดีครับ คนหลายยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่เสียเต้ยเอาไปครับไป ไปครับ คนหลายคนหลายพี่น้อง มันต้องจังซี่แหมเข้ามาแล้ว เบิ่งที่ละ เพิ่งจะสามทุ่มกว่าๆพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คนหลาย เสียพี่ คนหลายแห้ง ข้างนอกคนนั้นเข้ามาอีก มันต้องยังซี่แม่สาวน้อยแม่ อายะอายะจังซี่ เริ่มเริ่มเริ่ม เพลงโฆษณากับมวนนะพี่น้อง เพลงโฆษณากับมวน อ้าวน้าจอย คนหลายคักไหม ข้างนอกเออ เข้ามาบ่ท่านเบิด มา แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บ คนหลายพี่น้องคนหลาย เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่นะครับ